สวัสดีค่ะ เพื่อนชาว YouTube ทุกคนนะคะ คุณยายเกาะนะคะ คุณยายเกาะสั่งซื้อกุ้งจ่อมมาค่ะ แล้วคุณยายเกาะก็เอาไปตั้งไฟนะคะ เขาก็จะสุกแล้วก็เนื้อกุ้งก็จะกลายเป็นเละๆหน่อยนะคะ ปกติกุ้งเขาจะสวยกว่านี้ค่ะ ทีนี้คุณยายก็จะเอามาปรุงใส่เครื่องนะคะ ก่อนที่จะทานนะคะ เราต้องปรุงก็จะมีพวกมะเขือนะคะ มะเขือขื่น ตะไคร้แล้วก็หอมซอยนะคะ เราก็ใส่เข้าไปเลย ทำไม่ยากนะคะ กุ้งจ่อมอร่อยมาก ของโปรดคุณยายก็เลยค่ะ แล้วเราก็คลุกให้เข้าเนื้อกัน แค่นี้ค่ะ ก็จะเป็นกุ้งจ่อมนะคะ เราทานสุกๆค่ะ อร่อยมาก ทานกับข้าวเหนียวนะคะ ก็เป็นการช่วยเหลือกันนะคะ พวกเราชาว YouTube จะรักกันฉันพี่น้องจะช่วยเหลือกันยิ่งในช่วงโควิดนี้นะคะ คุณยายเห็นน้องๆทำ YouTube ทำอะไรคุณยายก็จะสั่งซื้อนะคะ ออนไลน์มารับประทาน อร่อยค่ะ <laughs> น้ำลายไหล ช่องนี้คือช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินนะคะ YouTube นะคะ น้องเขาได้เยอะค่ะ แล้วเขาก็ทำส่งทั่วประเทศเลยนะคะ อร่อยค่ะ กุ้งมีแต่เนื้อกุ้งล้วนๆเลยค่ะ อร่อยมาก เห็นไหมคะ พอคลุกเคล้าเสร็จนะ กุ้งจ่อมของเราก็จะมีส่วนผสมของตะไคร้หอมนะคะ เราหั่นพริกใส่ด้วยนะคะ คุณยายลืมพริกไปค่ะ พริกสดไม่มีต้องเอาพริกสดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักใส่ชามข้าวเหนียวจิ้มเลยนะคะ อันนี้ขอฝากเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะ ให้อุดหนุนซึ่งกันและกันนะคะ ในช่วงโควิดน้องๆเขาก็ไม่มีรายได้กันนะคะ ใครทำอะไรเราเห็นแล้ว เราพอช่วยได้ เราก็ช่วยอุดหนุนน้องนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินค่ะ หรือพ่อเลี้ยงหมวกแดง พูดไปด้วยน้ำลายก็ไหลไปด้วยค่ะ ข้าวเหนียวก็พอดีมีข้าวเหนียวนะคะ ต้องทานกับข้าวเหนียวนะคะ ใครที่อยากทาน ก็เข้าไปใน YouTube นะคะ โดยใช้ชื่อช่องว่า พ่อเลี้ยงพาเพลินนะคะ พ่อเลี้ยงพาเพลิน นะคะ เขาน่าจะเป็นคนที่ แถวชลบุรีประมาณนี้ค่ะ คุยกันนะคะ คุณยายก็ขอไลน์จากเขาแล้วก็สั่งซื้อเขา น้องเขาน่ารักมากค่ะ นอกจาก จะเอาสินค้าเอากุ้งจ่อมมาขายให้คุณยายแล้ว เวลาคุณยายมีปัญหาในเรื่องการทำ YouTube นะคะ การลงคลิปปัญหาโน่นนี่ คุณยายก็จะปรึกษาน้องนะคะ น้องเขาก็จะน่ารักมาก เขาจะอธิบาย นะคะ อธิบายละเอียด เพราะน้องเขาผ่านแล้วค่ะ คนผ่านแล้วเขาย่อมรู้ว่าปัญหามันมีอะไรตรงไหนบ้างนะคะสำหรับใครที่ อยากติดตามช่องน้องเขานะคะ ช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินนะคะ เพลินจริงๆ เวลาคุณยายเข้าไปดูเวลาน้องเข้าไปดักกุ้งนะคะ น้องได้กุ้งเยอะ คุณยายก็จะเปิดคลิปน้องดูจนจบเลยค่ะ ดูน้องจนจบเลยด้วยความเพลิดเพลิน ก็ขอขอบคุณนะคะ ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ มัน ที่จริงสีของเขานี่จะสวยนะคะ จะเหลืองสวยค่ะ แต่ว่า ไฟนะคะ มันมีไฟ แสงไฟนีออนเลยทำให้สีซีดเลยค่ะ เดี๋ยวคุณยายลองปิดไฟนีออนนะคะ ตรงไหนเอ่ย ปิดแล้วค่ะ อ๋อสีสันก็จะกลายเป็นสีของ จ่อมนะคะ ของกุ้งจ่อม น่าทานมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ สวยน่าทานเลย เอาเข้ามาใกล้ๆนะคะ ติดตามน้องได้ที่ช่องพ่อเลี้ยงพาเพลินนะคะ ในช่วงโควิดพอช่วยเหลือกัน ใครขายอะไรก็สั่งซื้อกันและกันนะคะ เป็นการช่วยเหลือน้องให้เขา มีรายได้นะคะ พออยู่ได้ในช่วงโควิดนะคะ ไม่มีงานทำขอบคุณมากค่ะ แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ